คผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมที่ร่วมเนวหรือว่าเกมฮอนกันอย่างเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Favorite Dota กับซีรีส์ม v o r i t e d ต t a นั่นแหละกับอวตารที่มีชื่อว่าเดี๋ยวพูดผิดทำไมกับอวตารที่มีชื่อว่า E p i c Bubbles นั่นเองครับผมซึ่งอยู่ในเซตเอพิที่ผมได้เออถ่ายคลิปสุ่มกล่องไปทั้งหมด6กล่องนะครับก็สำหรับอวตารล่านี้ก็เป็นเหมือน มันเหมือน alligator t r t l e เราไป search google ได้นะครับมันเป็นเต่าจระเข้อะเอออย่างเท่มันจะเป็นเต่าที่ปากลแหลมๆหน่อยแล้วผมเห็นมันจะมีคลิปบางคลิปที่แบบให,ให้กินพวกแตงโมหรือว่าพวกคิวคัมเบอร์แตงกวาเออมันกัดทีนึงแบบปอหายไปเลยอะหายไปขึ้นเลยอย่างโคดคือพลังการกัดของมันรุนแรงมากนะผมนะจะคิดว่ามันน่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากไอ a l l t o r t o t l นั่นแหละครับก็ สำหรับออต้านี้ผมก็เก็บครบทุกตัวมันก็จะมีเอฟเฟกเป็นหัวกะโหลกล้อมรอบอยู่นะครับก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสวยนะแล้วเป็นกระดองเต่าก็มีแบบมีหน้าคนด้วยนะอยากใช้อะไรก็เหมือนจะมีงาช้างเลยหรือเปล่าเออที่เป็นแบบออกมาตรงนี้เห็นไหมแล้วก็จะเห็นได้ว่าบัมเบิลตัวนี้มีสร้อยขแขวนสร้อย,อยอยู่ด้วยนะครับก็ลองย้อนไปดูได้จะให้ดูตอนนี้มันคงยากหน่อยนึงเพราะผมจะดันคีย์ออกไปนี่ก็เอาเป็นว่าจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์สกิลอะไรพวกนี้กันนะครับตามมาเลยเจอใครแมทแมน ไม่เช่เาเธอแท้ซยินกางเหรอวะนานทีผมจะเห็นนะเนี่ยหรือว่ามันจะมีใครมาฆ่าผมวะเฮ้ยถ้าจัดเป็นเต่าไม่น่าตายง่ายหรอกแต่ผมไม่สกิลหนึ่งเล่นนะตราใดที่ไม่สกิลหนึ่งเล่นเต่าก็เป็นฮีโร่ที่ไม่น่าตายง่ายอ๋อรีเจนเนอร์ฟาร์มป่าข้างบนหนึ่งตัวข้างล่างสองตัวโอเคเขาจะละ แต, μ, แต่ผิดคาดจริงทำไมมังกี้ไม่กลางผิดคาดมากๆปกติมังกี้มันต้องรีบกลางเพื่อเอาเวลเร็วๆดีกว่าแต่เกมนี้เขาไม่กลางอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะจับสามไว้หนึ่งดีไหมวะเยวค่อยคิดแล้วกันแต่เวลาเล่นเต่าผมไม่ชอบอสกิลสามช่วงแรกๆเท่าไหร่เพราะว่ามันจะทําให้ดาเมจเบาถ้าเป็นแค่หนึ่งกับสองอย่างมันจะดาเมจได้รุนแรงมากกว่าแน่มันชอบตะดึงตะดึงบ่อยมากเลยผมโคตรลำคาเลยดีเหมือนมันเป็นอะไรกับคอมผมอ่ะ ติดไวรัสแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันโอ้ยผมโดนตัวปลอมยิงบ้าเลยนี่ถ้าเวลรู้สิ่งน่าจะฆ่าได้เนี่ยถ้าผมไม่อัพสกิลสองเอ้ยไม่อัพสกิลสามไม่อัพหุบกระดองไว้เตรียมต่อเลือดไวเรื่อยครับเต่ามันจะได้ฆ่าเขาได้เวลาเลยโอ๋อแล้วนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยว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 เจนเดียร์นัสโนเซ่ไอ้สกิลอะไรของนายตะกี้โอเคเดี๋ยวออกขวดได้ก็สบายแล้ว ว่าสกิลเล่นสักีดีกว่าตอดเลือดไม่โดนโอ้ยโดนแจว๋วขอตอดเลือดหน่อยตัวผมไม่กล้าเสี่ยงเลยวะกลัวรีจนเนอร์จอ,อกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้วะ่ะลับเลือดเขาเยอะเกินกว่าที่จะฆ่าได้วะ4 4่สกิลผมมาได้140 260เอง้งลดไป25%ก็เหลือบัน200อ่ะลุนบอลลุนเลยวะจะดึงริจนเนอตัดไปแล้วเอ,อยย้ยังยัง ย่าไม่มีคนตัดลูนไว้ยโอเคแต่ตะกี้ใครเดินมาล่างก็ผมไม่ทันดูแต่ผมเห็นคนเดินมาไม่รู้ได้ลูนอะไหรหรือเปล่าไม่รีบเสี่ยงดีกว่าเก็บสกิลหนึ่งไวก้ก็ไม่น่าตายละแต่อยากใช้วะเฮ้ยแต่ทำไมโอ้โหถ้าจะซื้อมาขนาดนี้ละก้อนนะรีโอ้โหชิบหะไอ้แล้วอุ้ยเกือบตายโอ้โห โชคดีแล้วผมสกิลหนึ่งเล่นไปยังยังเออตะกี้ผม,ม่ไนดะ้สกิลหนึ่งเล่นี่ปวาร์ดเดียวแต่เย็นๆย็นน่าจะฆ่าได้มั้งชิปหายแล้วไงโอ้โหไม่ทันบ้าเออแต่ได้บัตรรัดก่อนโอเคได้อยู่ว่าแล้วมันต้องมาผมก็มีรางสังหรณ์แปลกๆเหมือนก, <c oughs> กันตะกี้ผมสกิลหนึ่งเล่นไปผมคองคงตายผสมไม่สวยหรอกอลัดนี่โดนจับไว้อใครโดนจับกันแน่เอาแล้วยังไงแมนแมนเอาสกิลสองเพราะว่าติดอยู่ในหมอกยังไงได้เฮาบินเข้าไปฆ่าได้หนึ่งตัวโอ้โหได้วัง เอาเรื่องอะเน,นี่ยเดี๋ยวเดี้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 ยวน่าเสียดายวะยี่ผมฆ่าเซอร์เซ,เซ่ไม่ทันลังสะหร่นหอยผิดจริงๆด้วยฮะมันมาวินบล็อกด้วยลูนเทพด้วยเฮ้ยเอลเวอร์ม,มาวะ่ะเฮ้ยถ้าเธอเซอ่ไม่อยู่นิดอาจจะฆ่าได้อีกรอบหนึ่งก็ได้เนี่ยอันตรีของเราก็มีแล้ว ไอ้ล้วถ้ามันซ่ายอย่างงี้ถ้ามันซายอย่างงี้อะเอ้าท้ามมันซายอย่างงี้อมม่ะบายบายดิลาก่อนเอ๊ะเหมือนจะมีคนมาซอหรือว่า <c oughs> ตะกี้ผมก็กุกก้าก้าวโดนมันซ่าซาแปลกๆปลกอ่ะตะกี้เขาไมา่ยืนในจุดที่ผมสามารถอันติได้เลยก็จะรอช้าอยู่ยายล,ละลุนล่างลุนลุนปลอมลุนจริงลุนบอลใครเดบล์เลอร์ว้ามาทันทีที่ตาย อือออกรองเท้ากันดีก,กว่าโ euh มไม่มีเอ้ยมีมีมีเฮดเฮดแถวซื้อว่าสักอันหนึ่งโอเคเฮ้ยทำไมเลือดมันน้อยจังวะถ้าเมียนตีอีกรอบหนึ่งน่าจะฆ่าได้อีกรอบมัเนี่ยสกิลตอนนี้ผมได้สี่ร้อยอ่ะลดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็สามร้อยแบบเกียวๆเลยเข้าชัวชัวสามร้อยเลือดห5 0ร้อยห้าสิบมีคนมาแกงเราปะวะไม่หรอกมั้ง ข้างบนใครอ่ะสีน้ำตาลจะตายยังวะอยากเห็นเลือดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เนี่ยได้เนี่ยคาไดาล่ะเรียบร้อยตายก่อนที่เรากำลังจะไปแกงอ,อีกโหแล้วข้างล่างอะไรเปล่าะวะเฮ้ยโอจะตายเหรอยเร็วเร็วเร็วโอ้โหชาโรเบตเลือดเลือดน้อยมากเลยวะตัวจริงปล่าวะเอาตัวปลอ,อมนี่วะอ๋อเดี๋ยวเอเซนี่ตัวจริงตัวปลอ,อมเนี่ยไอตัวจริงดิถ้าโดนเบาอย่างเงี้ย แล้วผมยังมีเฮดทอยู่บ้านไปมังกี้ทำอะไรไม่ได้สกิลหนึ่งสวยเรียบร้อยโอ้โหแล้วมันโดนใบเรียบร้อยตายโอเคอแล้วใครวะมันลงมาวะเน,นี่ยเรจนแนแ่อย่างไวเลยว,วะคุมไหมเนี่ยฉันเนี่ยสองแรกสองแล้วมั้งตรงกลางใครเดเวลเลอร์อ,อันนี้ว่าจะหมดโอ้ยเรจเนแยมีขวดด้วยวะ่ะเขาจะเก็บหรือเปล่าเลือดเต็มทุกอย่างเต็มหมดเลยเก็บหรือเปล่าเก็บด้วยทุกอย่างเต็มหมดเลย เทียวัดทิ้งไว้ดีกว่าว่าล้วใกล้หมดแล้วชิ้นต่อไปก็พีเคแน่นอนเลยนะครับต่อมันต้องเข้าเร็วออกเร็วลีเจแนววิ่งขึ้นไปบนแล้วนะจะโดนเดวมันถูกประวะมันไม่มีรูนใช่ไหมรอบนี้อุ้ยผมไม่ได้อัพสกิลนี่ไปด้วยดิไปไปก่อนโอเคสวยเมียนตีเนี่ยเอาได้ป่ะเอาดิเอาดิเอาดิ โอเคเดินออกไปเรียบร้อยนายเฮาอีกทีนึงโอ้โหนายเฮาทีหลังนายไม่ต้องรีบบิงก็ได้มั้งนายรอตีก่อนหนึ่งทีแล้วค่อยบิงตอนมันหนีอ่ะเอาเหรอไม่เป็นไรผมไม่ได้บอกเขาด้วยหรอมั้งไม่มันเราเห็นมันอยู่คนเดียวแล้วมันเลื่อนน้อยด้วยอ่ะมันอยู่ได้เออจะตายไม่ี่ยมังกี้มาเฮ้ยบนแตกแล้วเนี่ย คนแตกกัเนี่ยเขาบอกมากจะแตกยังไงคนเนี้ยเลือดอย่างเยอะอะไรเลือดป้อมเนี่ย <S <S จับแม่แมด่มดิจับมันดิจับมันดิตัวจริงดิเอา้าเนี่ยมาดิโอ้ชิปหายแล้วผมต้องออกว่ะเฮ้ยมันทอปเราเฮ้ยมันวินบอ,อลอ,อ,อีกแล้วเหรอวะเฮ้ยวินบอลอีกแล้วเหรอโหดว่ะเวน น่าเสียดายว่ะอุ้ยฆ่าได้ไหมเนี่ยเดวอเลอร์ <Wall> er จะตายแล้วอุ้ยไม่ตายสักตัวจะตายมแมนแมนเออส่วนได้อยู่น่าจะรีบจับมันไว้อะตะเกียน่าเสียดายแล้วแต่ทำไมาเงินผมเยอะจังวะฆ่าใครได้ไมเงินเยอะจังตายเป็นตัวเดียวเองเนี่ยนะโหเราตายสี่เลยวะช่อน,นี้ตัวชิเป๋งแต่ก็อย่างว่าแหละเขามาห้าเดวอเลอร์วินบ็อกมาอีกแล้วตายหาเพราะเดวอเลอร์อีกแล้วเราตัวปลอมตัวจริงตัวปลอม ตายเพราะเดีอว,วเลอร์วินวอลรอบที่สองแล้วแต่รอบแรกผมไม่ได้ตายเพราะมันวินวอลผมตายเพราะผมซาไปฆ่าอ,เอิเซอร์เซ่นี่หว่าเยอะมากแต่ตะกี้ช็อตตะกี้น่าเสียดายว่าที่จับไว้นะผมว่าน่าจะมีเฮกว่านั้นอนะแต่ถ้าผมมียันตีช็อตตะกี้เซอร์เซ,เซ,เซ่ก็กรอบผมในตัวป,อม,วปอมตัวปอมตัวปอมเอ้ยตัวจริงแล้วล่ะ เอาตัวปอมไปจับมันทำไมอุ้ยชิปหายละอุ้ยโอ้ใจเย็นเย็นไอ้บางกี้เดินหลุดปะวะเดินหลุดโดนหุกปะเนี่ยเราใจเย็นเย็นโอ้ยใส่ไม่ได้นี่หว่าตังไม่ถึงไปจับตัวปอมทำไมอะโลกขอมันไปจับตัวป,อม,มอ,ป,วปอมผมเฉยเลยไออิเล็กทริชียนตะเกียะงงมาการู้สึกว่าตานี้จะแก้บั๊กอะนะ <c oughs> ตอนเล่นตอนหนึ่งที่ผมว่าจะถ่ายพอดีแต่ว่ามันบั๊กอยู่ตรงที่ว่า เวลาผมเปลี่ยนเป็นสายนี้ยมันเหมือนอวตารปกติอะ่ะคือร่างปกติมันไม่เปลี่ยนอะไรเลยถึงแม้กดสกิลหนึ่งมันจะเปลี่ยนร่างได้แต่มันคือร่างปกติของร่างที่มีวตาตอนนี้ผมคีดจะเล่นนะแต่ตอนนี้มันก็ปรับเรียบร้อยแล้วล่ะโอเคตอนนี้เราก็เวอร์ชันมีพีคเล้แล้วจะทําอะไรได้สะดวกขึ้นมัง้งเข้าออกเ,เข้าออกอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำไหลๆจากสกิลหนึ่งด้วยใช่ละเดี๋ยวเฮ้ยอันติไม่มีเวรกรรมตัวจริง ตัวจริงตัวจริงทันเดอร์นายผ่าไหมบ่าเซอร์เซ่เรามีบิงอยู่อะถ้านายผ่าได้มันตายเลยเนี่ยเร็วดิไปผ่ามันดิผมไม่ตายว่ะมีวินวอเอา้าอุ้ยเวนกรรมโดนกรอบด้วยนะายฮาวทันเดอร์ผ่าไม่ถึงมันผ่าไม่ถึงหรือว่าสกิลหนึ่งมันไกลกว่าวะนายผ่าไม่ถึงหรือว่าสกิลหนึ่งมันไกลกว่าวะ อาเหรออุ้ยมันจะโดดหินมาฆ่าผมวันนะนะั่น่ะแต่เหมือนว่าเขาออกตัวช้าที่ผมไม่ได้โทษนะ <c oughs> ผมบอกนะผมรู้สึกผมใช้ความรู้สึกผมอันนี้ไม่ได้โทษทีมนะก็มันผ่าไปแล้วแต่ความรู้สึกผมในชานตะกี้ผมรู้สึกว่าทันเดอร์มันออกตัวช้าหรือไม่ผมมันดีเลยอะไรก็มไม่รู้อ่ะเมยเขาน่าจะเดินไปผ่าได้เร็วกว่านี้อะ่ะมันก็เลยไม่ตายเพราะเขาไม่ได้ผ่าแต่คือสอง แค่ช็อตมันเฉยด้วยสกิ 1. ลหนึ่งนบนลูนล่างลูนจริงในฮาวเก็บไปแล้วอ่ะแล้วในฮาวตายไปเนี่ยโอ้แต่ตัวปอมบินวอลได้นี่นะนี่ใครเนี่ยอาผ่ามาได้ปะฆ่าได้เนี่ยไหอหัวันตีเลยเหรอวะโอ้หผมถ้ามานันตีผมไม่ได้ตีเลยโฮ้ยแล้วมีคนถูกฆ่า้ดยคีบป่าแล้วมีคนคีบปลามา ยัน่าจะได้บ้านไปช็อตนี้ไม่น่ามีอะไรผิดหวังโอเคชิ้นต่อไปออกอะไรดีวะถ้าเป็นเต่าเวลาผมเล่นผมจะชอบออกพวกปาคาราผักหรือไม่ก็เสกไก่แต่เกมน,นี้ผมจะออกอะไรดีวะอืมดูฮีโร่อีกไฟก่อนมังกีคิงลีเจนแนลคิดก่อน,นไม่มีดาบวะตัวตัวจริงมีปะวะตัวจริงตัวหลังสุดเนี่ยตัวจริงเนี่ย ไปมาใหเฮาเออสวยวิธีดูตัวจริงนะครับดูไม่ยากดูตอนใช้สกิลหรือไม่ก็ดูว่ามันตีคิปเบาหรือแรงแค่ไหนมันต้องใช้เซนด้วย <laughs> เป็นส่วนหนึ่งบางทีผมก็เดาไม่ถูกหรอกออกแล้วดีวอาตั้งสองพถ้าเป็นแชทเก่าไงก็ต้องเป็นกิมออยู่แล้วของขี้โกงแต่ตอนนี้มันไม่จําเป็นแล้วอะไม่มีความจําเป็นเลยแมย้แต่น้อยเดียวอื <c oughs> <c oughs> นหนักว่ะแตไก่ดีไหมมาฆ่าแมทแมนก่อนเสกไก่ดีป่วะอืมเฮลฟารเวอร์เฮลฟารเวอร์ดีกว่ามันได้ตีแรงด้วยเฮ้แต่งจริงผมว่าเสกไก่เวิร์กว่าเสกไก่เวิร์กว่ามันจับแมนแมนได้ะแมนแมนใบ้ไปมันก็วิ่งเร็วอยู่ดีอะเมียนตีของมันโอ้ยล้วยังไงฆ่าได้รึเปล่า ไม่ฮุกไม่ใช่ไม่ฮุเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่โดดไม่ถึงไหนท์ฮาวไม่ยอมใช้ดาบแต่แรกผมว่าถึงนะผมว่าผมเดาว,ว่าไหนท์ฮาวใช้ดาบถึงแต่ไหนท์ฮาวไม่ได้ใช้นะตะเกียรรอบิงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเดาเอาเดาเอาอีกแล้ว <laughs> เพสไก่ได้ชิ้นแรกมาแล้ว <laughs> ตัวนี้ตัวจริงแน่เลยผมเดาว,ว่าไม่ใช่ว่ะตัวหลังสุดหรอ ุ้ยตกใจหมดนกมาส่งเฮ้ยเพื่อนเราจะโดนหรือเปล่ายังไงอุ้ยสองหนึ่งโอ้จับได้น่าจะฆ่าได้แล้วมันไมีสกิลอยู่แล้วจังหวะนี้บวกตอบวกตอบวกตอเร็วๆโอเคไปายจังหวะนี้น่าจะฆ่าได้หนึ่งตัวชัวร์มังกี้เดินหลุดจากวงผมเหมือนจะเห็นผมเห็นโอ้โหไปแล้วว่ะเฮ้เจะแน่ เราเบรเบลน้อยจังแ,แต่ก็ผมเวล,เ,วลเยอะเองนั่นแหะไม่น้อยหรอกเขาเข้าเวลประมาณสิบสิบเอ็ดนี่ผมโดดมาคนดึงจะได้ละอีกเท่าไหร่วะสองพันสองพันสอพันมได้เศกไก่ก็น่าจะฆ่าพวกแมนแมนอะไรพวกนี้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถอยู่เซอร์เซ่ด้วยเวลามันกอลฟอันติผมเป็นอะไรท,ที่โกมานะคือกด ทีเดียวกดจากระยะไกลแล้วมีบิงด้วยถ้าเพื่อเราจะโดนกรอปอยู่ผมอันติทิ้งไม่ได้เลยอันติคือหยุดได้และเต่าน,นี่เป็นตัวแก้เทมเพสที่ดีมากแต่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ลวละเทมเพสเนี่ยเอาได้ปะโอ้ยชีพหายมันเอาผมก่อนแล้วว่าในาขณะที่ผมกำลังถามว่าเอาได้ไหมโอ้ยมันตดลิเจอแนงไยเทนเย็นตายปะโอ้คงไม่ถึงอีกไาติดบิงติด ทำไงต่อดีอ่ะใจเยน็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติตั้งสติให้มันมาหมดแล้วระวังอุ้ยตั้งสติผมมันเห็นผมแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไบามันโอเคได้อยู่หรือมั้งโอ้โหตะกี้จะฆ่ามังกี้แอ้ามังกี้ตายนี่หว่าจะฆ่ามังกี้ก็แค่นี้เดียวเองบ้าจริงเฮงเสียดายผมยิงไปแล้วผมตีต่อไม่ได้จังหวะสุดท้ายอ่ะโคตรเซ็งเลย ให้ระวังนะเว้ยเดี๋ยวโบมีบิงบอกไม่ทันอีกไปมีมานาแล้วอ่ะโอ้ถ้าตอนกว่านี้ผมได้รูนี้มานะโอ้โหอาจจะฆ่าได้ก็ได้มานาต้องเยอะกว่านี้อ่ะอุ้ยฆ่าได้ด้วยทีมเราโคตรตัวจริงป่ะวะเนี่ยตัวปลอมว่ะตัวปลอมว่ะไอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออริจนแนมาเร็วเร็วบายมันโอ้โหเซอร์เซตัวจริงโอ้โหอันติไว้ก่อนได้เปล่า เราไงต่อดีอ่ะอันติเราไงต่อชารเบกกระโดดไปสวยเออเอาได้หรือเปล่าโอ้โหตามานาผมไม่มีแล้วว่ะแต่ถ้าเล่นเต่าผมไม่ค่อยแนะนาให้ออกเป็นพวกไอคอนเท่าไหร่นะผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะเอ้ยตัดช็อตนีม้มาว่ะถึงแม้ว่าผมจะค่อนข้างโลกไปหน่อยก็เถอะไอช็อตบิงเข้าไปในป่าหาบังคี้เนี่ยโอเคตัดถ้าเราได้คีปสักสามตัวผมก็น่าจะได้ขอละมัง้งสองตัวไม่ได้สามตัวไม่ได้สี่ตัวไม่ได้อ้อยขาดแค่เดียวเอง แค่นี้เดียวเองจะได้เสกไก่แล้วในโวมีบิงม <c oughs> ันบิงมาอัดหน้าผมเลยชิบหายตะเกียะแขะที่นั้นแหละวัตถุดิบของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วในการทำเซกไก่แต่เกมนี้รู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยได้ใช้สกิลสามหเป่าไม่ค่อยได้ใช้หลบสกิลอะไรจริงๆนะผมเหมือนว่าลืมไปเลยว่าเคยมีสกิลสามเมื่อก่อนนะอะอาจจะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นมานานมากแล้วมังเต่าก็าเป็นคำแก้ตัวที่ดี <c oughs> จริงๆนะจะ เห็นมันมีอวตารใหม่มาเซไอ้แปลกผมก็เฮ้ยเอามันเลยดีกว่ามันเท่ดีมันเป็นอลิเกเตอร์เทอร์ทอลมันมีประวัติของมันอ่ะเออผมก็เลยหยิบมาเล่นก่อนก็จะพยายามใช้สกิลสามให้เรัวขึ้นละกันนะครับแต่ส่วนเนี่ยก็ลืมไม่ได้กดเลยไม่ได้กดเลยจริงๆเอาไปทำไมโอเคมาต้องตั้งสติที่สกิลสามไปแล้วจริงๆเต่าข้อดีของเต่าคือสกิลสามอ่ะ ่ผมแทบไม่ได้กดเลยมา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 ตั้งสติจะเย็นใจเย็น,ยนโอ้มันออกไอ้นั่นเลยว่ะกะจ,จะกรอบตัวเองอะไรเงี้ยเอาดิเอานี้ก่อนดิมาเร็วไอ้เสียงงรอาเอาเดียวดิเอาได้อยู่ได้อยู่โอมันยังหมุนดีกะวะโหดว่ะมึงยังหมุนดีกะวะ นาโดนผมเสกแล้วแท้ตัวไหนตัวจริงอะไมู่่ว่าตัวไหนตัวจริงไม่มีเฮ้ยหรือตัวจริงไม่มีเฮ้ยมีดิมันจับอยู่นี่ไงไม่มีได้ไงอ่ะเย็นเต็มกดสกิลสามให้ดีแล้วผมสกิลหนึ่งแล้วผมก็ต้องพิ่ปิงอย่างเดียวแล้วตอนนี้ถ้ามันเข้าผมนะเบลเลอร์อะไรเงี้ยไปดีกว่าไปวุ้ยเอานอวเอามาดิ โอ้โหมีบิงแล้วยังปอดโอ้โหแล้วผมไม่ต้องทำอะไรละยืนรอรับเวลเอเวอร์ตายแล้วเว้ยซินต่อไปอออกะไรดีโหตะกิดน่าจะเข้าไปเพกมันเลยว่ะน่าเสียดายเฮ้ยแมนแมนมาเอามันดี้เอามันดี้เฮ้ยใจเย็นดีกว่าผมมันได้มองแล้วว่าชิบหายแล้วบิงไม่ได้แล้ว ถ้าผมอยู่ใกล้มันผมบีกไม่ได้แล้วอะ่ะเวนกรรมมันได้มอกแล้วอ่ะ้วดูดาเมจดูเลือดรถนี่เลือดรถจากตัวปอบมันเนี่ยตัวจริงแน่เลยผมว่านะไอเนี่ยอุย้ยชิบหายเฮกไม่ถึงเหรอวะอยากได้ชิปจังอุย้ย ตัวปลอมแสกมันทิ้งไปเลยชิบหายเออแล้วผมตองวอร์ดไว้ตั้งนานเอ้ยลูมีบล็อกโอเคสวยน่าจะทำให้เราคล่องตัวขึ้นชิ้นเราไปออกอะไรดีไซโคดีไหมวะหรือว่าออกอะไรดีมันทำให้ฟาร์มคีบได้เร็วมากน,นะออกมอ็อกมันเนี่ยไปตัวจริงไหมเนี่ยตัวจริงอยู่นี่เปล่า เนี harma, да. ่ยตัวจริงเนี่ยเอาตัวจริงมันดิเฮ้ยผมได้ยินเสียงคนกินยาแดงเตรียมกดตัวอีให้เร็วที่สุดในโลกมันจะบิ๊กมาแล้วเอ้ยแต่ทันเดอร์กดน้ำตีแล้วแมนแมนอยู่ล่างแมนแมนอยู่ล่างแมนแมนอยู่ล่างไม่ต้องกลัวเฮ้ยชิบหายละวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นตั้งสติโอเคตายหนึ่งแล้วมันหายไปไหนเซ่อเซ่ออาตายแล้วดีกว่า เวนผมมองไม่ทันมันจะมีดัพมันมีหวาดอะไรวะรอดักเลยเออโดนบอดฟ้าหวะเราใจเย็นนะเจนเย็นนะใจเย็นนะเจนเย็นเจนเย็นเจนเยนเจนเยนเฮ้ยมันจะตามถึงพวะเรเนี่ยลูนไม่มีด้วยโอ้โหยิ่งไม่คนละทิศคนละทางเอาไม่ดีเอามาดิผมอยากเก็บไว้เสกแม่นแมนมากกว่าวะโอเคตามไป โอ้ยมีเสกายอยู่สบายค่าได้อยู่แล้วล่ะแตาไม่ต้องเศกแม่แม่ล้วมันไม่อยู่ให้เสกแล้วอ่ะบายบายลำเลิศลำเลิศอออกะไรต่อดีของตีดีไหมออกคิวฟาเวอร์ก็ดีนะตีได้ด้วยบายได้ด้วยจากได้กิมมอนเก่ากลับมาแต่พูดยังไงเธอก็คงไม่ย้อนกลับคืนมาอยู่ดีอ่ะอืม ไม่ใช่ว่าเดเลอร์มาไล่ฆ่าผมนะชีบหายตายแล้วเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าตายเนี่ยเตรียมเฮกเลยลุนเลยวะมีไหมเมืกี้ไม่ทันดูด้วยโหลุนปอมก็ดีก็ดี้ยตัวจริงตัวหลังสุดดาวเอาชัวร้อยเล้านเปอร์เซ็นนี่นี่ตัวนี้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 ตัวไหนวะตัวไหนแล้ววะนานตัวหลังสุดโอ้โหบีมไม่ได้อีกเอาฆ่าไม่ได้แน่เลยวะดาเมจเบาเหลือเกินไม่ได้อ่ะ มันบินวอลไปแล้วละมัง้งบายๆอุ้ยชิพหายอันติช่วยเพื่อนโอ้โหตายดิถุงแรกจะกดตัวดิลโอ้โหไม่ทันบ้าเอ้ยซื้อเกิดได้ไหมไม่โอ้โหซื้อไปก็วาร์ปไม่ทันได้รีเจนอีกแมสแมนโอเคเอาแล้วรีเจนอ๋อมีขวดอยู่ถึงว่าคิดว่ากดแล้วหายแล้วโอ้โหบ้าเอ้ยตายเสียตังค์ไปพันสามผมกดสกิลสองไม่ทันนะกดผมกดทันผมฆ่าได้แล้วอุ้ยแล้วยังไงต่อนเนี่ย โอ้แล้วโดนใบรัวๆยังไงจับโู่คอมโบเล็กติเชียนทำให้เดวอเลอร์ไม่สามารถเข้ามาช่วยอะไรได้แล้วก็ตายไปอย่างช้าๆในที่สุดแมดแมนจะเดินมาจากไหนแนมดแมนเดินมาจากข้างหลังหรือเปล่าแมดแมนเป็นตัวเฮี้ยระวังนี่ไงมาแล้วแมดแมนบิ็นรองมาแล้วยังไงต่อดีจังหวะน,นี้มังกี้กำลังโดนไล่อยู่ในเฮามีอะไรหรือเปล่าโอ้แล้วบิงเข้ามาจับไล่เล็กติเชียนในจังหวะน,นี้แมดแมนเดี๋ยวนี้กดดัชเจอไปเจออีกสิบวินาทีจะหายไปอีกห้าวินาทีแมดแมนถึงโดยสองวินาทีแมดแมนหายเลยเฮ้ยนี่ไงเจอวะยังไงบิงไไไดด้้หรืออเปล่่าาบิิงมีีกวนท เราดอลลีเจนแนมันฆ่าเอ้ยเัดยังไงทันนต์ติไปจับได้โอ้โหแล้วยังไงสกิลสองนี้ไปโอาลบไม่ได้ยังไงต่อโอ้โหโชคดีมากเราเป็นโอ้โหเรียบร้อยเพราะว่าสกิลหนึ่งมีเล็กทริเชียมันทำให้มองเห็นตัวอยู่ตลอดเวลาบราสวยงามมากชาร์เตเกตโอเคต่อไปผมจะออกดีไหมเนี่ยตกลงไม่เอาดีกว่าไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วผมออกดาเมจเลยดีกว่าตีแรงๆเร็ว จอกเกาะไปเลยเตาสายใหม่เว้ยตัวปลอมชัวเนี่ยมันทำให้อดานเคี้ยวว่าได้ง่ายมากถ้าออกมองลนาะเซเซก็ถือว่าเป็นไอเทมหนึ่งไอเทมที่ค่อนข้างเวิร์กนะครับออกจกกอกเกาะเล่นสายตีดีกว่าวะดีไหมอ่าเสกมันทิ้งไปเลยเฮ้ยตัวจริงมันเยอะตบเฮ้ย,โอ,ยโอ้โหกด W ไม่ทันเงียผมโดนจับเร็วมากโอ้โหเร็วเกินอะ่ะกดแล้วนะ พยายามกดตัวอ e ีรัวๆนะตะเกียตายโง่อีกแล้วว่ะไอ้ตะกี้ผมไม่ตายโง่ตะกี้เพื่อเราจริงไม่มีฆะนะ่าได้ทั้งทีมเลยโอนมาเร็วอะไรยังไงนะายฮาวจับอยู่จับเขาไม่ได้ใช้ดาบนี่หวะอะลัดนี่ยังไงนายฮาววินวอ,อล์ครู้ๆวะแมนแมนฟาร์มอะลัดโดนนายฮาวจะไหวตัวทันหรือเปล่า,ามหหผมควรเจาะของกันแล้วละ่ะผมว่านะออกนูดีป่าวะ รู้สึกว่าตายรัวๆนะตัวเราเนี่ยตัวกูเนี่ยไอตัวผมเนี่ยเฮ้ย oh. เราขู่ฆ่าได้ด้วยเอาเซอร์เซ,เซ,เซตัวจริงว่ะจริงผมว่าออกหนูก็ดีนะถ้าเจออย่างเงี้ยหนักๆเข้าวะ่ะน่าลำคาญชิปเป๋งไม่ออกแล้วหนูผมไม่ออกแล้วหนูสโตนหนูสโตนหนูสโตนอะไรเนี่ยผมไม่ออกแล้วจริงๆเปลี่ยนใจแล้วถ้าจะโดนขนาดนี้ละก็นะ ออกหัวใจแล้วออกเกาะใหญ่เลยดีกว่าเลือดสองพันถ้ามันอยากเปิดผมก่อนก็ได้นะเรายินดีให้ในายเปิดเลยแล้วจังหวะแรกถ้าผมไม่ตายผมก็สกิลสามนี่ยอกมาได้ชัวร์ๆแล้วมีคนโดนจับได้เรียบร้อย,ยอืเพื่อนเราโดนอีกเหรอให้ผมได้แล้วหวัวใจเ yeah. ยว่วเรามีการดีนายป้อมด้วย แลลูนบอลลูนเฮดแต่ผมขายขวดเอ้ยเร็วเร็วซี่เร็วเคือเรากำลังโดนจับอยู่หรือเปล่าจะตายเนี่ยทันเดอร์ไม่มีของกันเลยตับมังกี้คอมโบทิ้งไปแล้วอ่ะแล้วยังไงฮุกมาไม่โดนเอามันดิเอามันดิมาดิมาดิเนี่ยมันได้หนูแล้วว่ะตัวจริงเออตัวจริงตัวจริงวินวอลเปล่า เฮ้ยผมโดนจับอ่าวะเวนเดี๋ยวเดี๋ยวมีเฮดอยู่แต่เพื่อเรากำลังจะโดนอยู่ไหนฮะไม่ใช่ไอ้นี่มันใครแมนแมนนี่หว่ะอุ้ยสกิลไม่ทันอันนี้มีใครอยู่หรือเปล่าหว่าเดี๋ยวไม่โดนแกนะหน้าตะเกียะโอเคแกแล้วอันนี้มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเต่านี่ตัวผมเองนี่หว่าชินต่อไปนะครับออกอะไรรู้ไหมเกาะใหญ่ตามที่บอกไว้เป็นบ้าเหมือนกันมันตายแล้วเนี่ย ไปเร็วไปเร็วไม่มีหัวใจคนละอันเลยอ่ะสวันห้าวะอุ้ยกดอีแล้วนะผมว่าผมเร็ววะนะผมว่าผมเร็ววะนะเฮกไปทำไมเฮกไม่ได้อักทีวะอ๋อได้แล้วโอเคสวยโอ้ยใจเย็นนะ กดอ,อีธานมาช็อตตะกี้เฮ้ <irrelevant> <USC> ยแ้วตัวจริงอะเนี่ยมันมีการหววดอมแ,แพสอะผมว่าเขายังไม่น่าคอนอลแม่แมนซื้อเกิดมาหรือเปล่าแมนแมเกิดเร็วขนาดนี้ละแต่ตัวเปิดเขาไม่มีแล้วมีนี่หว่าลิเนเนียแต่ผมน่าช่วยได้อยู่มั้ง เดินเข้าไปบไม้เอาเรามีการโหวตคอนซีเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอรักพันสองพันไลค์แล้วกันเดี๋ยวทำอวตารในเซตเออ,เออเอเพ็กมาต่อนะครับเราโดนดิทูเอะดิทูไปแล้วอันติไม่มีด้วยเรียบรอย้อยอกกบในห้ามไได้ยังไงต่ออุ้ยโดนจับไว้เรียบร้อยก็ขอบคุณนะครับ <c oughs> <c oughs> ก็บาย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 ยูคูไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเอฟเพ็ก e ในเซตเอเพ็กก็รอติดตามชมมันได้นะครับหรือว่าเซตแอสเซนชั่นก็ตามเถอะช่วงนี้มีแรงมาแรงสอง บาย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 ยูฮูจะมีใครมาฆ่าหรือเปล่าเดวอรเลอร์ใจเย็นเออเอ้าๆอ้ในหาโดนหูเอาละใบใบแทนไม่ให้เพื่อนเราโดนโดนกัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยกดไม่ทันโอ้โหนิดเดียวผมวดมือผมเร็วแล้วแต่มันกดไม่โดนอีกก็ไปป่ะใครชนะโอ้โหแมนแมนชนะแต่แมนแมนตายทีหลังก็บายบาย